ต่อไปก็อยากจะพูดว่าศาสนา เป็นศาสนาแห่งการมีหัวใจของทุกศาสนา เดี๋ยวนี้จะนึกถึงศาสนาทุกๆศาสนาก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาในโลกนี่เพราะเหตุอะไร ถ้าศึกษาในแง่ของประวัติศาสตร์ก็พบได้ง่ายๆว่ามนุษย์เบื่อ การเบียดเบียนกลัวการเบียดเบียนไม่ต้องการเบียดเบียนจึงเกิดศาสดา นานาชนิดขึ้นมาสอนเรื่องการไม่เบียดเบียน สอนเรื่องการให้เป็นอยู่กันอย่างสงบสุข โดยเฉพาะก็ไม่เห็นแก่ตัว ถ้ามาอย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นมาทำไมมันไม่มีปัญหาอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้มันมีมูลเหตุมันมีปัญหา มันทนอยู่ไม่ได้แล้วเพราะการเบียดเบียน มันก็เริ่มมีศาสดาผู้สอนองค์เล็กองค์น้อยเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นจนเกิดพระบรมศาสดา มีความมุ่งหมายที่จะสร้างสันติภาพ กันทั้งนั้นแหละ บรรดาพระศาสดาองค์เล็กองค์ใหญ่เท่าไรก็มุ่งหมายสันติภาพ มากน้อยเล็กใหญ่ไปตามเรื่อง เดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าทุกศาสนาต้องการจะกำจัดความเห็นแก่ตัว ทุกศาสนาจึงสอนให้รักผู้อื่นให้รักผู้อื่นเหมือนกับรักตนเอง แต่แล้วสาวกเนี่ยมันไม่ทำ สาวกมันไม่ทำตามมันก็ฆ่าผู้อื่น หรือมันฆ่าเพื่อนร่วมศาสนาด้วยกันอย่างฆ่าเนื้อฆ่าปลานี่มันก็มี นั่นเพราะมันไม่ถือ ทั้งที่แท้ศาสนานั่นก็สอนให้ ไม่เห็นแก่ตัวให้รักผู้อื่นอยู่นั่นแหละ เราพูดได้เลยว่า ทุกศาสนามีหัวใจที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัว แต่พุทธศาสนาเราก็มี อย่างมากกว่ากว้างขวางกว่าครอบงำได้ไกลกว่า เราสอนลึกลงไปถึงความไม่มีตัว สอนลึกไปถึงความไม่มีตัวมันก็ไม่เห็นแก่ตัว ถ้ายังสอนว่ามีตัวมันก็จะต้องเห็นแก่ตัวเมื่อเห็นแก่ตัวมันก็จะต้องลุกล้ำผู้อื่นเกินเลยผู้อื่น เป็นธรรมดา แต่เอาเป็นว่าเมื่อทุกศาสนาต้องการ ความรักผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัว พุทธศาสนาสอนได้ไกลไปกว่านั้นแล้วว่าไม่มีตัวพอไม่มีตัวไม่เห็นแก่ตัวมันก็รักผู้อื่นเอง ไม่มีตัวที่จะเห็นแก่ตัว มันก็รักผู้อื่นเองขอให้จำไว้ แล้วมันก็จะรักความถูกต้องความสุจริตความยุติธรรม ถ้ามันเห็นแก่ตัวซะแล้วมันไม่เห็นแก่ความยุติธรรมหรอกมันไม่เห็นแก่ความถูกต้องหรอกมันก็เห็นแต่ประโยชน์ของตัวท่าเดียวนี่มันรักนะมันรักตัวมันเห็นแก่ตัวชนิดนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าจะใช้คำว่ารักตัวก็ขอให้มีความถูกต้องคือ มันไม่ได้รักด้วยกิเลส ถ้ารักด้วยกิเลสมันก็เป็นความเห็นแก่ตัว ถ้ารักด้วยสติปัญญา มันก็ จะไม่เห็นแก่ตัวหรือมันจะเห็นแก่ผู้อื่นได้ ดังนั้นถ้าใครอยากจะรักตัว ก็ขอให้รักด้วยสติปัญญา อย่ารักด้วยอวิชชากิเลสตัณหามันจะทำผิดไปหมด หรือแม้แต่ว่าจะเห็นแก่ตัวเอาอยากจะเห็นแก่ตัว เพราะคำนี้ มันมีความหมาย ก็ขอให้เห็นแก่ตัวด้วยสติปัญญาเห็นแก่ตัวด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องเถิดมันจะไม่ทำผิด ถ้าเห็นแก่ตัวด้วยอวิชชาด้วยกิเลสตัณหา แล้วมันก็ วินาศ เดี๋ยวนี้ในภาษาพูดทั่วๆไปไม่ว่าภาษาไหนถ้าพูดว่าเห็นแก่ตัวแล้วหมายถึงความโง่หรือกิเลสทั้งนั้นไม่มีใครต้องการในโลกนี้ ไม่ต้องการความเห็นแก่ตัว เกลียดความเห็นแก่ตัวก็กลัวความเห็นแก่ตัว เพราะว่าความเห็นแก่ตัวนั่นตามธรรมดามันมาจากกิเลสตัณหามาจากความโง่มาจากอวิชชา มาจากความมืด พุทธศาสนามีหัวใจ เป็นความไม่เห็นแก่ตัว เพราะสอนเรื่องไม่มีตัวนี่ขอให้เข้าใจกันไว้ ข้อต่อไปก็ว่าพุทธศาสนา เป็นศาสนาชั้นยอดสุด ของศาสนาทั้งปวง ข้อนี้ฟังดูแล้วคล้ายกับว่า ดูถูกผู้อื่นโอหังก้าวร้าว อย่าฟังไปในแง่ว่าพูดโอหังก้าวร้าวว่าพุทธศาสนาดี กว่าหรือยอดสุดของศาสนาทั้งปวง ค่อยมองกันในแง่ของความจริงหรือหลักคำสอน ศาสนาทั้งหลายสอนไปจบอยู่ที่มีตัวตนอันเป็นนิรันดรถาวรมีตัวตน อันเป็นนิรันดรถาวรอยู่นั่นแหละ ยกเลิกไม่ได้ ไปสูงสุดอยู่ที่มีตัวตน เป็นอัตมันที่ถาวรเป็นพระเจ้าที่ถาวรเป็นพรหมที่ถาวรเป็นอะไรก็ตาม แต่พุทธศาสนาจะสอนเลยนั่นขึ้นไปเป็นความว่างว่างจากตัวตน แม้ว่ามันจะอยู่นิรันดรหรือมันจะดีกว่าใครเท่าไรก็ตามเถอะมันก็ว่างว่าง จากความหมายแห่งตัวตน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนเลยนี่ พุทธศาสนา ขึ้นพ้นไปจนถึงไม่มีตัวตนไม่มีแต่ความว่างจากตัวตน จึงถือว่าเป็นยอดสุดยอดสุดที่ใครจะสอนให้เลยกว่านั้นขึ้นไปอีกไม่ได้ ใครจะไปต่อยอดให้อีกไม่ได้มันสุดยอดซะแล้ว นี่เรียกว่าพุทธศาสนา เป็นยอดสุดของศาสนาทั้งปวง